สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนมาเก็บถนอมอาหารหอมแดง เก็บยังไงให้อยู่ได้นานแบบนี้นะคะ ด้วยถุงสูญญากาศทำเองง่ายๆบ้านๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เราเก็บแบบนี้จะได้ไม่ต้องรอให้หอมแดงเน่าเสียนะคะ ดูสิคะใช้ไม่ทันงอกรากงอกเลย ขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ หอมแดงซื้อมาใหม่ๆ ก็จะสดใหม่แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่รีบเก็บเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รากออกเลย <laughs> แล้วก็ใช้ไม่ทันนะคะ แบบนี้ก็คือหมดสภาพ ขั้นตอนง่ายๆที่จะเก็บหอมแดงไว้ได้นานๆนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำก่อนเลย 1 ถังแบบนี้ค่ะ 1 กะละมังนะคะ ใส่เกลือที่ปลายช้อน ตามด้วยน้ำส้มสายชูเล็กน้อย คนน้ำก่อนเลยนะคะ ให้เกลือน้ำส้มสายชูละลาย แล้วเราก็ปอกเปลือกหอมแดงนะคะ ตัดหัวตัดท้ายเลยค่ะ เราก็จะเอาแต่เฉพาะเนื้อนะคะ ค่อยๆปอกเปลือกไปค่ะ เสร็จแล้วแช่ลงไปในน้ำเลยนะคะ ปอกหอมเสร็จแล้วเราจะแช่น้ำไว้สัก10นาทีนะคะ เสร็จแล้วล้างน้ำอีกสักรอบ2รอบนะคะ ล้างให้สะอาดเลย แล้วนำหอมแดงมาผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ ใช้กระดาษซับมัน ซับให้น้ำเนี่ยแห้งจากตัวหอมแดงเลยนะคะ จะได้เก็บได้นานๆ แล้วนำบรรจุใส่ถุงเลยค่ะ อันนี้เจ๊ปานใช้ถุงซิปนะคะ จะใช้สะดวกมากในการเก็บอาหาร ใส่เท่าที่อยากจะเก็บเลยนะคะ และเจ๊ปานจะทำวิธีเก็บถุงสูญญากาศง่ายๆบ้านๆนะคะ เราจะเตรียมน้ำมา1ถังแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาหอมแดงนะคะ ทั้งถุงเนี่ยหย่อนลงไปตั้งแต่ก้นถุงเลยค่ะ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะคะ น้ำเนี่ยก็จะดูดทำให้ถุงเนี่ยเริ่มฟีบลง เราก็เอาให้ไม่ถึงปากถุงนะคะ หลังจากนั้นใกล้ถึงปากถุงแล้วเราก็จะปิดซิปเลยค่ะ ปิดให้แน่นเลยนะคะ ถุงก็จะฟีบแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ กลายเป็นถุงสูญญากาศเลย ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีเครื่องก็ทำได้ค่ะ ดูอีกทีนะคะ ใส่ถุงหย่อนลงไปตั้งแต่ก้นเลยค่ะ ค่อยๆไล่น้ำขึ้นมา น้ำก็จะดูดทำให้ถุงเนี่ยฟีบลงนะคะ พอใกล้ถึงปากถุงซิปแล้ว เราก็จะปิดผนึกเลยค่ะ ผลงานออกมาก็จะเป็นถุงสูญญากาศแบบนี้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเก็บเอาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ทีนี้ก็แช่เก็บได้นานๆเลย จะใช้ก็ค่อยเอาออกมาค่ะ รับรองเลยค่ะว่าไม่ขึ้นราแล้วก็สดใหม่แบบนี้ตลอด เจ๊ปานขอตัวเอาหอมแดงไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ